everything can change in an instant whether or not you're ready สวัสดีครับนี่ก็เป็นวันที่8แล้วหรือครึ่งทางที่เราเดินทางมากับกิจกรรม15วันฟรี15เกมของทาง Epic ครับและสําหรับวันนี้เราอยู่กับเกม For All Because I Know War War Never Changes I have a question The only question that matters. ขออภัยครับเทเลอร์ผิดภาดเพราะทางอีพีแจก f a l l out a post nuclear low playing game หรือพูดกันง่ายๆนั่นก็คือ f a l l out ภาคที่1ตัวเกมนั้นวางจำหน่ายในปีคศ1997ครับ Mm. you. -hmm. คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะผิดหวังกับภาคที่แจกในรอบนี้ครับแต่ผมบอกได้เลยหาก f a l o u t ในภาคนี้ไม่ได้ถือกําเนิดขึ้น f a l o u t ในภาคปัจจุบันและภาคใหม่ๆหลายๆภาคก็ไม่ได้เกิดครับและหนึ่งในสิ่งสําคัญที่ทําให้ภาคนี้เป็นต้นกําเนิดและเกิดแฟรนไชส์ในภาคอื่นตามมานั่นก็คือเนื้อเรื่องของเกมนี้ครับ f o r o u t เราลองมาฟังเนื้อเรื่องของภาคหนึ่ง ในแบบประสบการณ์ของยุค90กันดูไหมล่ะครับพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ mour numbered moi Wonderful. ạo suchen Start war, war, war Bild i จุดเริ่มต้นในภาคที่หนึ่งตัวเกมจะเล่าให้เราฟังว่าสงครามไม่เคยห่างหายไปจากโลกนี้จนถึงในปี2077ที่ได้เกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นและส่งผลให้พื้นผิวของโลกนั้นไม่สามารถอยู่อาศัยได้ต่อไปเพราะพิจากกรรมนตภาพรังสีที่แผ่ไปทุกพื้นผิวบนโลกประชากรบางส่วนต้องย้ายไปอยู่ในลุมหลบภัยที่เรียกว่าวอล In 2077, the storm of World War had come again. In two brief hours, most of the planet was reduced to cinders. And from the ashes of nuclear devastation, a new civilization would struggle to arise. A few were able to reach the relative safety of the large underground vaults. Your family was part of that group that entered Vault 13. Imprisoned safely behind the large vault door, under a mountain of stone, a generation has lived without knowledge of the outside world. Life in the vault is about to change. Ah, UH, you're here. Good. We've got a problem. ผ่านมาไป14ปีค.ศ.2161 hmm. vault ได้เป็นร้อยปีหรือพันปีเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปอาหารน้ำหรืออากาศก็ต้องหมดไปสักวันแต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นภายในวอลที่13ตัวประกรณ์ระบบจัดการน้ำหรือเรียกว่าวอเตอร์ชิ p นั้นเกิดปัญหาขึ้น overseer หัวหน้าหน่วยประจำวอลที่13ประกาศหาผู้กล้าที่จะออกไป,ปเผชิญโลกภายนอกเพื่อตามหาอเตอร ship สำรองที่ใช้ในการซ่อมแซม และแน่นอนครับเราจะรับหน้าที่นั้นออกไปเผชิญโลกภายนอกที่ไม่มีใครได้เห็นโลกภายนอกมานานกว่า84ปี j u s B ด s ิ f e โอเค การผจญภัยในโลกภายนอกเราจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิมเป็นอย่างมากหรือแม้แต่กระทั่งมนุษย์บางกลุ่มที่อาศัยอยู่ในโลกภายนอกทําให้เราได้รู้ว่าไม่ได้มีเฉพาะมนุษย์ที่อยู่ในวอลเท่านั้นที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นอกจากมนุษย์ยังมีสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ได้ถือกําเนิดขึ้นที่เรียกว่ามิวแทน But they seem have your talents. Ards, capture him es Gods มิวแทนได้ถือกำเนิดขึ้นและต้องการกำจัดเผ่ามนุษย์ที่อยู่ในวอลหมายเลข13ทําทำให้ภารกิจของเราตอนนี้ไม่ใช่แค่เพียงค้นหาวอเตอร์ชิปเราต้องคอยกำจัดพวกมิวแทนเหล่านี้ระหว่างการเดินทาง เพื่อปราบเรามิวแทนที่มีอยู่อย่างมากมายจนได้พบกับผู้นำของมัน The Master Do you join the u n i Master ยิ่งกว่าการกลายพันธุ์เพราะมันได้รวมตัวของมันเองเข้ากับซูเปอร์คอมพิวเตอร์และในครั้งนี้ ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่มันต้องการนั่นก็คือการให้มนุษย์ที่หลงเหลืออยู่กลายเป็นพวกมันด้วยด้วยการน,นําเชื้อ FEV เข้ามาทําให้มนุษย์กลายเป็นมิวแทนด้วยความคิดของมันที่คิดว่าหากบนโลกนี้มีผู้นำเพียงคนเดียวก็จะไม่มีการฆ่าล้างผ่าพันธ์กันอีกต่อไปแล้วเรียกกองกำลังเหล่านี้ว่า The Unity ในตรงนี้ตัวเกมจะแบ่งเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงฉากจบได้ถึง2แบบแต่ผมขอกล่าวถึงเนื้อเรื่องเส้นทางหลักแบบปกติที่สามารถเชื่อมโยงไปภาคที่2ได้นั่นก็คือการเข้าร่วมฝ่าย b r o t h e r w o o d of Steel และรู้ว่าการกลายพันธุ์มิวแทนนั้นมีข้อเสียใหญ่หลวงนั่นก็คือการไม่สามารถขยายเผ่าพันธุ์ได้ตามธรรมชาติและจะมีช่วงอายุแค่1นึ่งเจเนเรชันเท่านั้นเมื่อพวกมันตายก็จะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ทั้งหมดหลังจากที่เราทราบเรื่องนี้ เราก็นำเรื่องทั้งหมดไปแจ้งให้กับเดอะมาสเตอร์ทราบเพื่อล้มเลิกแผนการนั้น <have> ถึงแม้เราจะบอกข้อลุ่มเหลวให้กับเดอะมาสเตอร์ทราบแล้วแต่เดอะมาสเตอร์ก็ยังไม่รับฟังจนนำไปสู่การต่อสู้กัน <It was S 2> และผลลัพธ์สุดท้ายผู้ที่เป็นฝ่ายชนะนั่นก็คือเรา เรื่องราวทั้งหมดกําลังเป็นไปได้ด้วยดีทั้งเรื่องตามหาวอเตอร์ชิพและกําจัดเดอะมาสเตอร์จนกระทั่งเราเดินทางกลับมาที่วกาะลหมายเลข13 Only a single question remained unanswered What happened to you เมื่อเราเดินทางกลับมาถึงที่หน้าวอลผู้ที่คอยต้อนรับเราอยู่นะั่นก็คือโอเวอร์เซียโอเวอร์ซียขอบคุณเราเป็นอย่างมากแต่กลับกันเขาไม่อนุญาตให้เรากลับเข้าไปข้างในวอลเพราะหากเรากลับเข้าไปข้างในวอลผู้คนมากมายจะเห็นว่า บุคคลที่เคยออกไปข้างนอกนั้นก็สามารถเอาชีวิตรอดและกลับมาได้และทำให้พวกเขาเหล่านั้นอยากออกไปข้างนอกเช่นเดียวกับเราในเรื่องเรื่องตอนสุดท้ายเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะกำจัดโอเวอร์ซียแล้วเดินจากไปหรือเราจะจากไปแบบที่ไม่มีใครต้องสูญเสียเลยแต่ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนบทสรุปสุดท้ายจะเห็นว่าเราก็ต้องจากไปอยู่ดี และเราจะต้องผจญภัยเอาตัวรอดในโลกภายนอกกันต่อไปและนี่คือตอนจบของเนื้อเรื่อง f a l l o ในภาคที่1 You saved us but you'll kill us I'm sorry You're a hero and you have to leave of me when you are all alone maybe the one who is waiting for you will prove เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องในฟาอาอาภักที่หนึ่งและอีกส่วนหนึ่ง ถ้าหากไม่พูดถึงก็คงไม่ใช่โฟล์ a y ลเกมนั่นก็คือเกมเพลย์ครับแต่ก่อนจะพูดถึงเรื่องเกมเพลย์ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมอีกครั้งครับว่าเกมนี้จำหน่ายในปี1997นั่นก็คือในยุค90ผ่านมาแล้ว20กว่าปีครับกบราฟิกที่หลายๆคนมองว่าไม่สวยและไม่ชอบเอาเป็นอย่างมากแต่กลับกันสำหรับเกมเมอร์ในยุคนั้นภาพที่ได้ในระดับนี้เป็นอะไรที่ทำให้หลายๆคนประทับใจเป็นอย่างมากเลยละครับ ในด้านระบบของตัวเกมที่มีตั้งแต่สแต็กของตัวละครการคำนวณเปอร์เซ็นต์ในการต่อสู้รวมถึงระบบเทิร์นเบสหรือระบบต่างๆอีกมากมายหลายๆคนอาจจะยังมองภาพไม่ออกผมขอยกตัวอย่างนะครับ XCOM เกมเทิร์นเบสที่หลายๆคนรู้จักและดังเป็นอย่างมากผมจะสื่อให้เห็นว่าแม้กระทั่งเกมฟอร์มยักษ์ในปัจจุบันก็ยังนำเอาระบบในสมัยนั้นมาใช้อยู่เลยครับ เพราะเป็นระบบที่ดีจริงๆสุดท้ายนี้หากใครต้องการโหลดมาเล่นก็อย่าลืมไปเก็บเกมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแจกฟรีเห็นไหมล่ะครับว่าเกมสมัยนั้นไม่ได้มีข้อเสียเสมอไปกว่าจะมาเป็นเกมฟอร์มยักษ์ในภาคหลังได้ในปัจจุบันก็ต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้มาทั้งนั้นและแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆโฟร์เพลย์เกมจะนําเรื่องราวเหล่านี้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่เสมอและพบกันใหม่ในเกมวันที่9วันพรุ่งนี้ครับ So what the is waiting for you will prove untrue. Then what will you do? Maybe you'll sit and sigh, wishing. But I will.